สวัสดีครับพี่น้อง รถไถไอ้ทุยครับ จากร้าน Kaset idea วันนี้ก็มา พามาชม พามาอัปเดตงานครับ คันนี้เป็น ลูกค้าจากอุดรครับ ติดตั้งหัวตัดหญ้า ชุดตัดหญ้า สองหัวครับ ชุดตัดหญ้าสองหัว ตัวนี้ก็ประมาณเมตร ความกว้าง เต็มคันรถนะครับ เวลาตัด ตัวนี้ตัดจะอยู่ด้านหน้า คันนี้เครื่อง 15.5 สตาร์ทกุญแจ ตัวนี้เครื่องตัดหญ้าสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้ถอด ใบ เปลี่ยนเป็นใบดัน เป็นใบดัน ส่วนข้างในก็มีอีก 3 คัน 3 คันกำลังขึ้นโครงครับพี่น้อง ตัวนี้โปรเจกต์ใหม่ครับ ตัวนี้ว่าจะเฮ็ดรถเกี่ยว รถเกี่ยวน้อยครับ รอชมครับ รถเกี่ยวน้อย รถเกี่ยวข้าว ครับผมมาเบิ่งงานต่อ งานรถไถ ตัวนี้เหลือ วางเครื่องแล้วก็เฮ็ด ระบบครับคันนี้ คันนี้ก็ได้เยอะแล้วครับ ชุดนี้จะเป็นเกียร์นอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงอยุธยา เกียร์นอน ตัวนี้
เข้าใจนั่นล่ะความหมาย
บ่แน่ใจน่าจะเป็น
กันบ่เข้าใจกัน
บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋ว 88 ครับ
เจ้าอยู่ใจทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้า
นี่เป็นเกียร์นอน
สองประเด็นนี้ การคนลำบากใจกว่าจะได้คือหนึ่งคันมันบ่เป็นตามนั่นล่ะหนักใจอยู่หม้องบ่ดี
ชุดคานสำเร็จ ชุดพวงมาลัยสำเร็จนะครับ
ไปพวกเรื่องบ่ได้ให้เกียรติบาทแล้วเข้าใจมันบ่หันนั่นล่ะความหมาย ต้องหาเหตุผล ความรัก
ชุดเกียร์ครับ
ที่จิตวิญญาณแบบที่ว่าธรรมะอยู่ในใจมีธรรมมีหยังเข้าใจอยู่ ต้องเข้าใจไปเพราะอันนี้พูดอย่างนึงอะไปแล้วตัดสินใจเสียงทุกอย่างแล้วเข้าใจบ่ นั่นล่ะตัดสินใจแล้วคือคำว่าตัดสินใจบ่ดำเนินการบ่สิไปหา นั่นมาเข้าใจโลดเข้าใจความหมายของโลด
ตัวนี้จะเป็น บังโคลนหน้าครับ กันสาด
พยายามนั่งแล้วก็เรื่องโตไปที่ธุระอิหยังก็เป็นผู้ทางเชียงใหม่ก็ ข้าก็แบบที่เพิ่นน้องกันหลับแล้วท่านน้อย ไปกลัวไปกินหยังเอา
คันนี้ก็ประมาณ 70% แล้วครับ เหลือแค่ยกเครื่องใส่แล้วก็ เดินระบบขับ แล้วก็ติดตั้งชุด ใบดันหน้า ชุดใบดันหน้าก็ เฮ็ดไว้เสร็จแล้วครับ เหลือแค่รอ ติดตั้งครับ ตัวนี้ก็เครื่อง แมกนัม 15.5 สตาร์ทกุญแจเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนครับผม ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ